กินน้ำพริกมันต้องกับผักต้มผักลวก เขี่ยไม่เขา ใกล้จะเบิดแล้ว ก็เริ่มอิ่มละ น้ำพริกถ้วยเก่า น้ำพริกถ้วยน้อยๆ แต่ว่ากะยังเป็นที่หนึ่งในใจคือเก่าพี่น้อง บอกถึงน้ำพริกเนี่ย โบราณเพิ่นว่าน้ำพริกถ้วยเก่า ใส่คำโตๆ แบบแซ่บๆ น้ำพริกหรือป่นปลาซาบะ ใส่แมงดา หน่อไม้ต้มหวานๆ